ทุกคนวันนี้นะเราจะหาเออตัวอะไรดีวะ ไปเป็นไงดีเออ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  ไปสู้กับทุกแก๊งเลยนะเป็นยากุซ่าสีพูสีดำ แล้วก็สีแตงโมแล้วก็ไปปีศาจลึกลับกันด้วยนะคะ โอเค คนแรกก่อนเลยนะคือ ยากุซ่าสีดำซึ่งเราจะหาเรื่องมันก่อนนะ นี่เราก็ต้องเปิดปุ่มไต่ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่เปิดแล้วก็คงไม่ได้แน่ๆ ก็จะมีการเปิดชุดในเกมด้วยนะ โอเค โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวไปที่ยากุซ่าก่อน เราต้องเปิดไอ้นี่ด้วย ทุกคน ต้องเปิดปุ่มไต่ด้วยอันดับต่อไปสีพูกันแหละ ป่ะ ตัวสีชมพู ก็เอิมต้องไปหาเรื่องก่อนถึงมันถึงจะหาเรื่อง โอ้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 หาไปปีศาจ ปีศาจก็ต้องวางมันตรงนี้ อะไร
ไปมีกินข้าวเสร็จแล้ว
แม่
เร็ว โอ้ยป้าต้าซื้อขนมปังกรอบๆที่พี่อิง
ตอนนี้เราสร้างศัตรูขึ้นมาได้แล้ว ตอนนี้เราควร เอาอะไรที่มันมากกว่าศัตรู เออ ฉันว่าเราคง เอาที่ว่าเราไม่มีวันหมดแล้ว ไม่น่าจะมาทำร้ายฉันได้หรอก อาวุธที่พลังไม่มีวันหมด ก็คือเจ้าตัวเนี้ย เออแต่ว่าชุดมัน ชุดสวยนั้นจะไม่เอาก็แล้วกันอะตัวนี้แหละ โอ้บอกว่าผ่าอลิสอโรสมาก ตอนนี้ เฮ้ยเอาเฮ้ยนี่นายมันไปโดนบอยกันเลยฉัน โอ้ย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  โอ้ยเออ สะใจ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 จัดเออ หืมไม่โดนบอยสักตัว หืมหืม มันไปโดนบอยเอ้ยเด้อ ไปโดนบอยเด้อตอนนี้ได้สั่งศัตรูขึ้นมาแล้วโอ้ ฉันได้สั่งศัตรูขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหาบอยหนีออกไปก่อนหาบอยหนีไปที่แบบ ไกลๆเลยครับ ขับมันไกลจากเมืองมนุษย์นิดนึงนะ โอเคว่าพี่ที่ครับ เชื่อบอยจะไปไหนปะโอเคเพื่อความปลอดภัยนะบอยนะ ฉันไม่อยากให้นายตาย เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ได้สร้างศัตรูขึ้นมาอย่างเยอะเลย ปราสาทสีฟ้า ราชาของฉัน ซึ่งเดิน เก้าอี้ของพระราชาที่พื้นดิน แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดิน อ๋อเดินไปทางไหนก็เจอแต่แตงโมแตงโมโอบะบักแตงโม โอบะบักสมโอ โอบะ มะพร้าว โอ้ยเดี๋ยวจะเสกรูปใหม่มาก่อน ปราสาทสีฟ้าตัวราชาของฉันทรงเดิน อย่าเราอีกของพระราชาคือ ไปไหนก็เสี่ยงตายอ่ะ เอาง่ายๆไปไหนก็เสี่ยงตาย มันลำบากแต่พวกมนุษย์แล้วนะ นี่พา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 ได้หมดมีเห็ดมาด้วย มีเห็ดด้วยนะเอาเปล่ามีเห็ดด้วยอ้า อู้อู้อย่าอย่าอย่ามาอย่ามายุ่งกับฉัน ไปสูงสูงเลย ทรงเดินบน เก้าอี้ของพระราชา พื้นดิน ราชาของฉันเนี่ยจะแต่โอ้ปะปักโอ โอ้ปะปักมะพร้าวเฮ้ย บอยมาที่นี่ได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วก็คือต้อง โอกาสไม่เห็นบอยจะไม่ปลอดภัยนะ อ๋อยากุซ่ายากุซ่าโอ้โห มันทยอยมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดหยุด เออหยุดเดี๋ยวใช้พลัง เออใช้พลังได้แล้ว แต่เฮ้ยแบบใช้พลังไม่เลิกเลย โอ้มันมากเลยตอนนี้ อยากจะเก็บคลิปนี้ไว้จาก บอยโอ้ บอยนายไปไม่ได้หรอก เพราะว่าอันนี้คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะงั้นฮาวามาที่นี่ไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวบอย คนเดียวไปตัวฉันน่ะเหรอ ฉันขอ ขอตัวก่อนแป๊บหนึ่ง เออเดี๋ยวฉัน กะว่าฉันจะให้มันทั่วบริเวณ แล้วเพราะฉะนั้นอะตอนนี้ก็ต้องไม่เหลือ โอเคตอนนี้ก็ มีหลายเหตุด้วยแหละเฮ้ยเฮ้ย ที่สถานีตำรวจก็ยุ่งเหมือนเดิมเลย พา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 เดี๋ยวตรงนั้นก่อนเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออพาพาพานี่ให้ได้ก่อนอือ มึงอ่านแบบฉันงั้นเหรอ เดี๋ยว เราต้องรบศัตรูเราไปก่อนศัตรูเราเยอะสุดๆไปเลย ทรงเดินอยู่บนพื้นเก้าอี้ของพระราชา พื้นดิน ใช่ของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นนา โอ้ยโฆษณาเยอะจริงๆโลกของฉัน เดี๋ยวเลือกไปข้างบนก่อน พระราชาคือพื้นดินแต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่ไม่ใช่พื้นหญ้า ตอนนี้นึกแตงโมแตงโม เดี๋ยวไปดูข่าวที่บ้านดีกว่า บาย เดี๋ยวบอกนะว่าพวกแก๊งสีชมพูมันบุกมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวอ้ายไอ้แก๊งนั้นก็มา เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ อย่ามายุ่งกับฉันต่อไปเลย ฉันน่ะมันไม่มีดีอะไรหรอก อย่ามายุ่ง อย่ามาต่อล้อคอขอคอกับฉัน อยู่ไปก็เป็นกอขอคอสุดๆรู้บ้างไหม บอกแล้วว่ามันมากันหมดแล้ว แจกว่าแต่แตงโมกับเห็ดเห็นไหมเนี่ยโอ้โห ได้สร้างศัตรูมาเยอะสุดๆตำรวจก็ไม่เหลือนะทุกคน แบบตอนนี้ก็อยู่ในช่วงมันเลย อ๋อฉันเจ็บ คือแบบโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอใช้ประโยชน์ก่อนเออ เดี๋ยวขอ สิ ไอ้ที่เดียวกัน ฉันกำลังจะช่วยนะเนี่ย ทุกคน นี่เราจะสร้างศัตรูหรือว่าจะเอาศัตรูมารวมกันและเอามาต่อสู้กันเนี่ย อ้าย ตอนนี้ฉันว่านะ มันก็ทั้งสร้างศัตรูก็ศัตรูมาต่อสู้กันเนี่ย ก็ยังไม่เลิกกดใครเลยนะ อันนี้คือแบบ อาร์ บี จี เพียบ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะต้อง ให้คดีเราอยู่ในหนึ่งในนั้นแน่นอน โอ้ย ทรงเดินอยู่บนพื้น เก้าอี้ของพระราชาคือทุก เดี๋ยวตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้ ต้องวาร์ปหนีก่อน เอ๊ะโอเค วับหนีมาที่ร้านอาหารที่ไกลกว่า บ้านคนรวยเลยบอกว่าที่นี่ไม่มีการหาเรื่องกันบ้างเลยเหรอ เฮลมี่ อย่ามาเฮลโมเฮปปี้ อย่ามาเฮลโมเฮลมี่กับฉันก็ใช่ไหม ไม่รับคำว่าเฮลมี่จากเธอหรอกนะ No ไม่ stop เธออยากจะโดนลูกกระสุนยิงล่ะ เธออยากโดน อาร์ พี จี ยิงล่ะ อาร์ พี จี ทีเดียวตาย โอ้ทำไมทีเดียวตายอ่ะฮะ คลิปนี้ยาวสุดๆ แต่ที่ว่านะ ฉันว่าต้องเอาไปชุดธนูดีป่ะ ชุดธนูเนี่ยจะ จะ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  แม่จ๋าเอาชุดเอาชุดธนูดีกว่าไหมเนี่ยตอนนี้ก็ยังถ่ายคลิปอยู่ด้วย ธนูก็แล้วกันนะอยากรู้ว่ามันจะยิงโดนหรือเปล่า เอาเฮ้ยไม่มีแรงทนทาน มีแรงอะไรกับแตงโมลูกนี้เลยงั้นเหรอ หืมไม่มีแรงอะไรเลย ฆ่าคนก็ยังไม่ได้เลย ธนู อ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คนเจ้าปีศาจตัวเนี้ยแรงสุดเออเออ เฮ้ย บอสยากูซ่า โหบอสยากูซ่าอือหือ อยากลองเรียบฉันใช่ไหม หลับตาร่องตัวให้จะไปกับเธอ คิดว่าเธออยู่เป็นประจำแต่มันก็ร้อยเอาไปเธอเช้าค่ำใช่แล้วฉันอยู่ถึงเช้าค่ำนะ ตอนเนี้ยมันก็เริ่มค่ำเลยแหละเออนี่เนี่ยนี่เนี่ยยิงธนูไปเลยเออ ความยิงสร้างศัตรูหรือเปล่า ไม่ได้คิดไปเองใช่เปล่ามันคอน โอ้ตอนนี้เด้อก็ มีศัตรูที่ไหนเราสร้างบ้างอีกเนี่ยก็ตำรวจกันยังไงล่ะ เนี่ยตำรวจเนี่ยศัตรูใหญ่เลย แต่เขา ฉันว่าเขาน่าจะกดนี้มากกว่าแหละ โอ้ยพลังของเจ้าบอสนะที่เราไปชวนมาก็เริ่มมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ป้าตัวบอยป้าเออใช่ดู ไม่อ่ะฉันไม่อยากให้นายต้องอยู่ที่ที่ อันตราย มันจะให้นายวาไปที่ ที่อาจจะไกลหน่อยแต่มันไม่อันตราย นี่แหละมันน่าจะคุ้มควรกับที่ฉันไปให้นายอยู่ ว่าฉันจะหารถมาไม่ได้หานายมานายไม่มีส่วน ของทุกตนโอ้ อ๋อเราเข้าใหม่หลายรอบแล้วโฆษณายังมา เลยหุยต้องไม่มีใครรู้อยู่แล้ว แน่นอน อะไร เปลี่ยนชุดเลยอ่ะ วันนี้คนในเมืองก็เริ่มหนีแล้วแหละ นะเออฉันตั้งใจจะทำให้ทั่วเมืองแต่ฉันก็ยังว่า ไม่ทั่วเมืองเพราะฉะนั้นเสกมาที่หนึ่งไปได้ทั่วเมือง หนึ่งเสกมาที่หนึ่งมันก็จะไปได้ ทั่วเมืองที่พูด นั่น แหละ ตอนเนี้ยสร้างศัตรูหนักเลยเนี่ย โอเคสร้าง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  สร้าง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  อืม ศัตรูมาที่ร้านเค้กช็อป สร้างศัตรูมาที่ร้านดอกไม้ด้วย ร้านดอกไม้หนึ่งเดี๋ยว จะสร้างตรงไหนดีนะ ไอ้ ยืนรอดักหน้ากันบนหลังคาเลยเหรอ กับเด็กอนุบาลเป็นไง เออเป็นเด็กอนุบาลน่าจะได้ ขอโทษด้วยนะแต่แตงโมมันสำคัญนะ ถ้าก็ไม่มีแตงโมเอาเองแล้วกันนะวันไหนจะอยู่กินกันยังไงเนี่ย เพื่อนเจอ เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นสีทองแต่ว่าราชาของ อ๋อที่นี่คือ ได้เรื่อง โอเค เอากับเขาด้วย ตรงจอดรถล่ะโอ้ตรงจอดรถก็เหลืออยู่นะ เหลือที่ให้ต้องเยอะเนี่ย เออเออเออเดี๋ยวเสกเดี๋ยวเสกเห็ดเขียวมาก่อน ก่อนที่จะตายโอ้ อ๋อเขาไม่ไหลรอบเราว่า ให้ไม่มากันเร็วจัง โอ้ ไม่กล้าสูเห็ดเขียวก่อนตาย แบบสร้างศัตรูมาอย่างเยอะ ตรงมาตั้งหนึ่งร้อยกว่าคนแล้ว หนึ่งร้อยสองคน ฉันขอรถเพื่อที่เอาไปชนศัตรูทั้งหมดสองคนหน่อยได้ป่ะ เอาละกัน แน่นอนว่าฉันต้องเอา แลมโบอยู่แล้ว โอ้ยตอนนี้ฉันจะลบศัตรูไปก็คงไม่ได้แล้วแหละ แลมโบแลมโบแลมโบ แลมโบ แลมโบแลมโบเออ แลมโบโอ้ย ส่งได้ ได้ยินตั้งหลายเสียงอ่ะอ้าโห อยู่ในรถไม่สามารถทำอะไรได้ถึงว่ารถจะบิดเบี้ยวก็เถอะ แต่แลมโบแน่นอนฉันไม่ยอมอยู่แล้ว ฮู้ ก็ขอค่าสุดๆเออ ถ้าจะให้ดีนะเอารถของไอ้เจ้านี่ ถ้าจะให้ดี ก็ควรเอารถคันนี้ ไม่ยอมหนีไปไหน ไหน ไหนไหนอืม ปะพี่เบอร์นี่ตอนนี้แฮปปี้ชวนคนไปหลายคนละ ฮ่ายูยูฮู สนุกมากเลยอ่ะอ๋อเสียงอย่างดังหืม โอ้ย ตอนนี้รถบีบเบี้ยวไปหมดแล้วเดี๋ยวเอารถไปฟื้นฟูก่อน ที่โลงรถ ฉันว่าด้วยความปลอดภัยนะ ฉันจะเสกมันมาเยอะๆก่อนเพื่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นของทุกๆคน เพื่อความปลอดภัยของฉันคนเดียวด้วย เออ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 ให้มันตายไปซะ เห็ดวิ่งอ้ายเย่แล้ว นี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรทุกอย่างได้นะ ตามตำรวจเขาบอกคนจะหมดเมืองอยู่ ไปทางไหนก็มีแต่คนโกรธหนีพวกคนโกรธไปเลย แล้วเดี๋ยวก็ต้องเจออีกแน่นอน แล้วคนโกรธใช้พวกตำรวจปะ นี่เนี่ยใช้พวกตำรวจนี่ปะ ตำรวจนี่ป้าเดี๋ยวดูกว่า ฮะ คนโกรธก็คือตำรวจงั้นเหรอ สร้างศัตรูโดยการเป็นคนโกรธเนี่ยนะ คนนี้นะอือหือตามหลังมาได้ป้าพวกแตงโม แตงโมโอ้บะบักสมโอ โอ้บะบักแตงโม ฮา โอ้บะบักจังเลยโอ้บะบักเขียนิน โอ้บะบักทุกอย่างบักบัก แล้วก็ แล้วก่อกวนมือฉันได้เอา ความสุขของคน อ่าสปัญญาอ่ะ แท็กซี่นี่น่าจะไม่น่า เลยครับ เขาไม่รู้แล้วก็สุกแตงโม โอเค อ้าย เสร็จอันนี้มาตั้งแต่ ไร อ้าย ฉันไม่มีที่ไปที่มาแล้ว ไปที่มาฉันหมดแล้วเนี่ย กาอีของ ชาคิพิ ลาชา ส่งดัน ลากาอี คูชา คิพิ อาราชาของฉัน ส่งเดิน พิญญา กาอีของ ไหนบอกว่า เอ่อไอ้นี่ยากไง ตะแกะเนี่ยเต็มๆเลยตะแกะ คิดว่ารถคันนี้จะแบบลดการคว่ำได้สามสิบล้าน ได้แบบ ทนทานจัดอะไหนได้โห ฮ่า ฮ่าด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 า หนึ่งสองสามยูฮู สิ่ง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  สิ่งสิ่ง ตอนนี้ดูดีกว่า โอ้อยู่ไกลกับคนโกรธจัดเลย งั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปดูหน่อยดีกว่าเอ๊ะวันนี้มันที่ไหนกันน่ะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วมัน แล้วมันถูกต้นตอมาจากไหน งั้นเหรอ ลองเปิดประตูออกไปดูหน่อยดีกว่าเอ้าตรงนี้มีที่เปลี่ยนชุด ด้วยเสียนะ ฉันขอเปลี่ยนชุดหน่อยก็แล้วกัน โอ้โหตอนนี้ฉันสร้างศัตรูมาเยอะสุดๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่ารถของฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะเอามันกลับบ้านยังไงกันดี นั้นฉันขออนุญาตว่า เดี๋ยวก่อนเขาแบบเอาไปตะลุยกับอันตรายตั้งยี่สิบนาทีเลยตอนนี้จะยี่สิบเอ็ดแล้วด้วย ว่าราชาของฉัน รถเรา ราชาของฉันทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า อ้าย พอวันนี้บ๊ายบายก่อนนะเดี๋ยวเขาตะลุยกับอันตรายกันบ๊ายบายแล้วเจอ